และสำหรับโค้ดส่วนลดเดือนตุลาคม เอช เอส Mania แปดสิบสอง ค่ะ ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะเป็นตัวกันเป็นเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันเพียงแค่ สอง คู่เท่านั้นนะคะ แต่เป็น สอง คู่ที่สุดมันมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้ใครพลาดชมการแข่งขันสดเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเอจะมา recap ให้ฟัง แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากพลาดความมันแบบนี้ อย่าลืมค่ะ สามารถชมสดได้ทุกเกมย้อนหลังได้หมดเลยทาง เอ็น บี เอ App ผ่าน เอ็น บี เอ League Pass ค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะทาง True Vision ค่ะ ตามตารางที่กำหนดไว้ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมันๆทั้งนั้นเลยรับฟังกันค่ะ
เรามาเริ่มกันที่เกมแรกนะครับ Milwaukee Bucks เปิดบ้านรับการมาเยือน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส นี่คือ สอง ทีมสุดท้ายที่เพิ่งลงสนามทำการแข่งขันเกมแรกของตัวเอง ทาง Sixers ไม่มี james ฮาร์เดนตามคาดนะครับ ตัวของเขาไม่ได้บินร่วมมากับทางทีม ก็ให้ดีแอนโทนีมิลตันลงสนามเป็นตัวจริงแทน ในขณะที่ Milwaukee Bucks เนี่ยก็ให้มาลิกบิสลีย์นะครับที่เพิ่งเข้ามาร่วมกับทีมเป็นฤดูกาลแรกลงเป็นตัวจริง รวมกับตัวหลักทั้ง สี่ เริ่มเกมมาเราจะเห็นความต่อเนื่องที่มากกว่านะครับของ Milwaukee Bucks Damian lillard เปิดตัวกับทางทีมได้เป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการมีส่วนร่วมต่างๆ ไม่มีหายไปจากเกมเลย เราเห็นจังหวะการลุยเข้าไปเอาได้ฟาวล์ลงนะครับการเก็บลูกโทษของตัวเขา ในช่วง quarter ที่สองเนี่ยมีการ run ชุดใหญ่ของทีม ยี่สิบเอ็ดต่อ ห้า ก็เลยทำให้บางช่วงเนี่ย Milwaukee Bucks นำห่างกว่า สิบเก้า แต้มเลยนะครับแม้ว่าพวกเขาจะเจอปัญหาการฟาวล์ของยานิสอันเทโตกุมโปก็ตามยังดีที่ทาง Sixers เนี่ยได้ทั้งโจเอลเอมบีได้ไทริสแม็กซี่นะครับช่วยๆกัน run ทำแต้มกลับคืนเข้ามาได้นะครับทำให้จบครึ่งแรกเนี่ย Sixers ไล่มาตามเพียงแค่ เก้า แต้มครับแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเป็นเวลาของ Sixers บางเกมของพวกเขาดูดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นไทริสแม็กซี่นะครับหรือว่าจะเป็นโจเอลเอมบีค่อยๆทำแต้มของตัวเองแม้ว่าวันนี้เนี่ยตัวของโจเอลเอมบีจะมีปัญหาการยิงการยิงลูกโทษก็ตาม แต่พวกเขาได้ทัพเสริมที่ดีครับตัวสำรองทีเด็ดตอนนี้คือเคลลี่อูเบรจูเนียร์ไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการยิงระยะกลางการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษวันนี้เคลลี่อูเบรจูเนียร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญมากๆเลยนะครับที่ทำให้ Sixers อยู่ในเกมได้เข้าสู่ quarter สุดท้ายเนี่ยสู้กันมันมากๆเลยนะครับเคลลี่อูเบรจูเนียร์ยังคงร้อนแรงเล่นร่วมกับไทริสแม็กซี่สองคนนี้เป็นตัวกระตุ้นในการ run ของ Sixers สิบสี่ต่อ ศูนย์ ทำให้กลับขึ้นมานำแต่ทาง Milwaukee Bucks ไม่ยอมง่ายๆครับพวกเขาก็เอาคืนเช่นเดียวกันทั้งยานิสอันเทโตกุมโปนะครับทั้ง damian lillard ครับช่วยกัน run ชุดใหญ่เหมือนกันครับ สิบหกต่อ สอง หลังจากนั้นเนี่ยก็สู้กันนัวเนียมากๆเลยนะครับแต่กลายเป็น Milwaukee Bucks ที่มาได้การยิงลูกบีบๆลูกยากๆของ damian lillard ในช่วงท้ายเกมรวมถึงการเก็บลูกโทษที่ดีนะครับเบียดเอาชนะไปได้แบบระทึกเหลือเกิน หนึ่งร้อยสิบแปดต่อ หนึ่งร้ ร้อยสิบเจ็ด สำหรับ Sixers ในเกมวันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าพวกเขาต่อสู้กันได้ดีมากๆเลยแม้ว่าจะไม่มีเจมส์ฮาร์เดนก็ตามณเวลานี้ทาง เอ็น บี เอ กำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่าเหตุผลที่เจมส์ฮาร์เดนไม่มาร่วมเกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศแบบนี้เนี่ยมีเหตุผลมากพอหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดอย่างที่บอกนะครับว่าในฤดูกาลนี้มีกฎการมีส่วนร่วมของนักกีฬาถ้าเกิดผิดกฎขึ้นมาทางทีมจะโดนปรับทันทีนะครับ หนึ่งแสน เหรียญครั้งแรกพอครั้งที่สองก็มากขึ้นทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆเลยและในเกมวันนี้อดัมซิลเวอร์ก็เข้ามาร่วมรับชมด้วยนะครับและก็ต้องบอกว่าเกมวันนี้เนี่ย Sixers ออกตัวไม่ค่อยดีนะครับโจเอล เอมบีดไม่ค่อยร้อนแรงไม่ค่อยเฉียบคมไม่ค่อยดุดันการยิงระยะกลางยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับแต่ที่ปวดหัวมากไปกว่านั้นก็คือการยิงลูกโทษวันนี้เอมบีดเนี่ยยิงไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับแม้ว่าการยิงสามคะแนนจะมีบ้างพอสมควรแต่ตัวของ เอ็ม วี พี คนนี้จะต้องดีขึ้นไม่อย่างนั้น Sixers ลำบากแน่นอนไทริสแม็กซี่ถือว่ามีการพัฒนาตัวเองได้ดีนะครับการเล่นของตัวเขามีส่วนร่วมตลอดทั้งเกมไม่มีหายไปไหนการเล่นเกมสวนกลับเนี่ยเราจะเห็นจังหวะที่เขากระชากนะครับโอ้โหเร็วมากๆเลยจังหวะที่ข้ามเข้าไปทำแต้มเนี่ยเร็วจริงๆการยิงสามคะแนนการทำแต้มหลายต่อหลายจังหวะการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนล้วนแล้วแต่จะเต็มไปด้วยความมั่นใจในการเล่นนะครับนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆตัวของเขาลุ้นการติด All Star มาดูกันซิว่าไทริสแม็กซี่ในฤดูกาลนี้เนี่ยจะทำได้ขนาดนั้นหรือเปล่าโทเบอัสแฮร์ริสถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีไม่ว่าจะเป็นจังหวะไหนก็แล้วแต่ที่เขามีโอกาสยิงทำแต้มของตัวเองยิงสองคะแนนก็ดีนะครับสามคะแนนไม่พลาดเลยในเกมวันนี้ field goal เนี่ยสูงส่งมากๆนะครับระดับ แปดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าถ้าเกิดเป็น option สามและทำได้แบบนี้เนี่ย Sixers ก็ถือว่าต่อสู้ได้อย่างแน่นอนแต่ที่น่าสนใจในวันนี้ยังไงก็ต้องยกให้กับเคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับเปิดตัวกับทีมใหม่ใส่หมายเลขเก้าก็เลยได้สมญานามใหม่นะว่าเป็น เค ไนน์ วันนี้ เค ไนน์ เนี่ยโอ้โหทำแต้มเป็นว่าเล่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมสวนกลับเร็วเกมการป้องกันต่างๆแม้ว่าจะยังคงมีความผิดพลาดอยู่หลายต่อหลายจังหวะก็ตามนะครับแต่ในภาพรวมวันนี้ต้องชื่นชมการยิงสามคะแนนเสร็จแล้วก็ส่งจูบเนี่ยนะครับวันนี้ส่งจูบให้กับแฟนๆในสนามที่ไม่ใช่แฟนๆของตัวเองเนี่ยไปถึงห้าครั้งเพราะว่าเจ้าตัวยิงสามคะแนนลงไปห้าลูกเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้จัดไปถึงยี่สิบเจ็ดแต้มเลยนะครับมีจังหวะได้ฟาวล์ลงมีจังหวะตัดเข้าไปทำแต้มเรียกว่าเป็นเกมที่ดีเป็นการเปิดตัวที่ดีมากๆเลยของเคลลี่อูเบรจูเนียร์กับทีมใหม่ที่เหลือคนอื่นๆเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับจะต้องก้าวขึ้นมามีบทบาทให้มากกว่านี้เกมวันนี้ดูเหมือนนิกเนิร์สหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยจะเน้นการเล่นร่วมกันของโจเอลเอมบีกับไทริสแม็กซี่มากกว่าคนอื่นๆให้ไทริสแม็กซี่ถือบอลแล้วก็เล่นกับโจเอลเอมบีนะครับไม่เอาแพทริกเบเวอร์ลี่หรือว่าจะเป็นดีแอนโทนีเมลตันก็ตามทุกคนที่รับชมเกมในวันนี้เนี่ยต่างก็ทราบดีนะครับว่า Sixers ยังไงก็เป็นรองครับแต่การต่อสู้ที่เราได้เห็นเนี่ยก็ต้องชื่นชมว่าพวกเขาทำอย่างเต็มที่แล้วจริงๆแต่ในท้ายที่สุดจะยังไงก็ตามปัญหาการขาดเจมส์ฮาร์เดนไปก็ยังคงมาหลอกหลอนพวกเขาอยู่ดีดังนั้นในปัญหาเรื่องของเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยฝ่ายบริหารของทีมจะต้องรีบแก้ไข แต่ณเวลานี้ทุกคนที่เหลืออยู่ก็ต้องร่วมกันต่อสู้กันต่อไปนะครับและสำหรับเกมหน้าพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือน Raptors เป็นเช้าวันอาทิตย์ หกโมงครึ่งครับหันไปดูในส่วนของ Milwaukee Bucks กันต่อนะครับในเกมวันนี้นอกจากจะเป็นเกมการเปิดตัวเกมแรกของ Damian Lillard กับ Milwaukee Bucks แล้วยังเป็นเกมเปิดตัวของหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของพวกเขาอย่างเอเดรียนกริฟฟินและในเกมวันนี้เอเดรียนกริฟฟินเนี่ยก็มีโอกาสเจอกับบอสเก่าของตัวเขานะครับอย่างนิกเนิร์สเพราะย้อนกลับไปตัวของเอเดรียนกริฟฟินคนนี้เป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับนิกเนิร์สมากว่า ห้า ฤดูกาลคริสมิดเดิลตันในวันนี้เนี่ยมีจำนวนนาทีในการลงสนามจำกัดนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยเอเดรียนกริฟฟินไม่ได้บอกนะครับว่าเขาจะให้ลงสนามเท่าไหร่แต่ในท้ายที่สุดก็คือ สิบหก นาทีในจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเฝ้าระวังการกลับมาจากการบาดเจ็บนะครับจะค่อยๆเพิ่มจำนวนนาทีในการลงสนามให้ตัวของคริสมิดเดิลตันมีความพร้อมที่มากขึ้นแต่ในการลงสนาม สิบหก นาทีที่ว่านี้เนี่ยแม้ว่าจะมีจำนวนนาทีจำกัดแต่ตัวของคริสมิดเดิลตันก็ทำประโยชน์ให้กับทางทีมได้ครบถ้วนมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist และก็มีการขโมยการป้องกันต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วล่ะครับมาลิกบิสซี่ที่วันนี้ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงแม้ว่าการยิง สาม คะแนนของตัวเขาอาจจะยังไม่ร้อนแรงเท่าที่ควรแต่ในภาพรวมก็ยังช่วยเกมรับวงนอกมาช่วย rebound เสริมให้กับทางทีมได้เจคราวเดอร์เนี่ยแหละน่าสนใจครับย้อนกลับไปเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสในการลงสนามแต่พอเปลี่ยนมาเป็นหัวหน้าโค้ชอย่างเอเดรียนกริฟฟินวันนี้เราเห็นประโยชน์ของเจคราวเดอร์ไม่ว่าจะเป็นการยิงวงนอกการทำแต้มนะครับการช่วย rebound การ set screen การเข้าไปชนกับผู้เล่นตัวใหญ่นะครับเสริมงานให้กับบรูคโลเปสซึ่งตัวของบรูคโลเปสในวันนี้เนี่ยก็ยังคงโชว์ศักยภาพในการยิงวงนอกนะครับเขาถือว่าเป็นเซนเตอร์อีกคนหนึ่งที่มีการยิง สาม คะแนนที่ดีเหลือเกินยานิสอันเดเตกุมโปพยากวางของทั้งทีมวันนี้ไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควรนะครับการยิงระยะกลางไม่ต่อเนื่องการยิง สาม คะแนนวันนี้ไม่มาเลยสักลูกเดียวการยิงลูกโทษวันนี้ก็ไม่ดีเต็มไปด้วยการ turnover แต่จุดหนึ่งที่ยังคงร้อนแรงและก็ไร้เทียมทานต่อเนื่องนั่นคือการทะลวงวงในจังหวะเล่นเกมสวนกลับเร็วลากเดี่ยวเข้ามาเนี่ยนะครับหาคนที่จะมาหยุดเขาอยู่ยากเหลือเกินสุดท้ายก็มักจะจบลงด้วยการได้ฟาวล์ลงนะครับวันนี้เจ้าตัวจัดไปเบาๆนะครับยี่สิบสาม แต้ม สิบสาม rebound เป็น double double วันนี้ยิง field goal ลงไปทั้งหมด สิบ ลูกและด้วยการยิง field goal ลง สิบ ลูกในวันนี้นะครับทำให้ตัวของยานิสกลายมาเป็นนักกีฬาที่ยิง field goal ลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมมิลวอกกี้บัคส์เป็นที่เรียบร้อยแซงหน้าคารีมอับดูลจาบาร์นะครับตอนนี้ยานิสทำเอาไว้ ห้าพันเก้าร้อย กับ ห้า ลูกลงและก็ยังคงนับต่อไปยาวๆนะครับอยู่กับมิลวอกกี้บัคส์ต่อไปยาวๆเพราะว่าเพิ่งต่อสัญญาออกไปอีก สาม ปี หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านเหรียญมหาศาลเหลือเกินแต่ทั้งหมดทั้งปวงในวันนี้ยังไงก็ต้องยกให้กับ Damian Lillard ครับ Dame Time ของจริงวันนี้เปิดตัวกับมิลวอกกี้บัคส์ได้อย่างสวยหรูมากๆเลยตั้งแต่ในช่วง quarter แรกนะครับอาจจะดูเงียบๆอยู่พอเข้า quarter ที่สองเริ่มเห็นการยิง สาม คะแนนได้ฟาวล์ลงด้วยเป็น โฟร์ point play มีการลากเข้าไปเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษนะครับไม่มีหายไปจากเกมเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้มครึ่งหลังความร้อนแรงยังมีความต่อเนื่องครับเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้จัดไปถึง สามสิบเก้า แต้มกับอีก แปด rebound ที่น่าสนใจวันนี้คือการได้ยิงลูกโทษครับวันนี้ Dame ได้ยิงลูกโทษถึง สิบเจ็ด ครั้งและก็ยิงไม่พลาดเลยสักลูกเดียวไม่มี turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับตลอดเกมการแข่งขันและด้วยการทำ สามสิบเก้า แต้มในวันนี้ทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาที่มีการเปิดตัวกับทีมใหม่อย่าง Milwaukee Bucks ที่มีแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมรวมถึงการยิงลูกโทษลงมากที่สุดด้วยเช่นเดียวกันและการเปิดตัวระดับ สามสิบเก้า แต้มนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นอันดับ สี่ ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ สำหรับนักกีฬาสักคนหนึ่งนะครับที่ย้ายมาร่วมกับทีมและลงสนามทำการแข่งขันเกมแรกเปิดตัวกับทีมใหม่แบบนี้เพื่อนๆคิดดูนะครับในช่วงครึ่งหลัง Sixers เนี่ยมีโอกาสได้ยิงลูกโทษเพียงแค่ เจ็ด ครั้งเฉพาะ Dame คนเดียวเนี่ยก็ แปด ครั้งเข้าไปแล้วนี่ถือว่าเป็นเกมที่ สิบสอง ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว Damian lillard เองนะครับที่เขามีโอกาสได้ยิงลูกโทษอย่างน้อยนะครับสิบห้า ลูกและไม่พลาดเลยสักครั้งเดียวนี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เช่นเดียวกันรองลงมาก็คือ James ฮาร์เดนนะครับทำเอาไว้ได้ สิบ เกมนอกนั้นในประวัติศาสตร์ไม่มีใครทำได้เกิน ห้า เกมเลยเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับต้องมีความนิ่งจริงๆใจเนี่ยต้องเยือกเย็นมากๆเลยสมแล้วล่ะครับที่มีฉายาว่า Dame Time ช่วง สิบแปด แต้มสุดท้ายของทั้งทีมเพื่อนๆลองดูนะครับเป็นแต้มของยานิสอันเทโตกุมโปเนี่ยสี่ที่เหลือเนี่ยเป็น Dame คนเดียวเลยนะครับสิบสี่ แต้มเป็นการยิง สาม คะแนนลงไป สอง ลูกได้ฟาวล์ลงที่เหลือเป็นการเก็บลูกโทษแบบเบ็ดเสร็จไม่มีพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนี่คือตัวอย่างเบื้องต้นนะครับในการเล่นร่วมกันของ Damian lillard และก็ยานิสอันเทโตกุมโปถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยถ้าเกิดเกมไหนยานิสทำแต้มไม่เดินและมีปัญหาการฟาวล์แบบนี้ในท้ายที่สุดก็มักจะเจอปัญหาครับสำหรับ Milwaukee Bucks แล้วก็แพ้ไปแต่บัดนี้พวกเขามี Damian lillard นะครับนี่คือสิ่งที่แฟนๆและก็ทั้งทีมอยากเห็นเหลือเกินเดี๋ยวเรามาติดตามชม สอง คนนี้กันต่อนะครับสำหรับเกมหน้าพวกเขารอรับการมาเยือนของ Atlanta Hawks เช้าวันจันทร์ หกโมงไปต่อกันที่คู่ต่อไปนะครับ แอล เอ Lakers เล่นในสนามบ้านตัวเองครั้งแรกรับการมาเยือนของ Phoenix Suns ในเกมวันนี้ Lakers ยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมจากในเกมที่ผ่านมาในขณะที่ Phoenix Suns วันนี้ไม่มี Bradley Beal นะครับที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บที่หลังอยู่และก็ไม่มี Devin Booker ที่มีการบาดเจ็บที่เท้าซ้ายนะครับจากในเกมก่อนหน้านี้ก็เลยใช้เอริกกอร์ดอนครับกับเกรสันแอลเลนลงเป็นตัวจริงเริ่มเกมมาเราจะเห็นการเปิดตัวที่ดีของ แอล เอ Lakers แต่พอเวลาดำเนินต่อไปไม่นานนะครับ Phoenix Suns ก็ค่อยๆทำเกมของตัวเองมีการ flow บอลมีการยิงระยะกลางและก็การยิง สาม คะแนนที่ต่อเนื่องก็เลยทำให้ Phoenix Suns เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนเข้าสู่ quarter ที่ สอง เรายังคงเห็นการ rebound และก็การซ้ำดับ สอง ที่ดีของ Phoenix Suns แม้ว่า แอล เอ Lakers จะได้เกมที่ดีของ LeBron James ในการ run เกมนะครับรวมกับ D'Angelo Russell แล้วก็ Anthony Davis ในการโจมตีพื้นที่วงในมีการ run เป็นชุดใหญ่เลยนะครับ ยี่สิบต่อ ห้า แอล เอ Lakers ตีเสมอแล้วก็ขึ้นนำได้สำเร็จแต่พอทาง Phoenix Suns เอา kd กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับเกมของทีมก็ดีขึ้นเรื่อยๆในท้ายที่สุดมีการทำแต้มคืนนะครับและก็คงยังรักษาการนำได้ทำให้จบครึ่งแรกทาง Phoenix Suns นำอยู่ ห้าสิบสองต่อ สี่ส สิบแปด เข้าสู่ครึ่งหลังเรายังคงเห็นความร้อนแรงของ kd อย่างต่อเนื่อง การยิงระยะกลางระดับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ฟุตเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่พลาดเลยนะครับ เขากดคนเดียวถึง สิบห้า แต้มใน quarter ที่ สาม ก็เลยทำให้ Phoenix Suns เนี่ยค่อยๆนำห่างออกไปเรื่อยๆ ระดับ สอง หลัก เปิดเข้าสู่ quarter ที่ สี่ เป็น Phoenix Suns ที่นำอยู่ สิบสอง แต้ม แต่เกมของ แอล เอ Lakers มาดีมากๆเลยนะครับในช่วง quarter สุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นการทะลวงวงในของแอนโทนีเดวิสนะครับการเล่นเกมรับในภาพรวม ทุกคนในทีมเนี่ยช่วยกันเล่นเกมรับนะครับพยายามรุมประกบใส่การเล่นเกมบุกของ Kevin durant ทั้ง สอง ทีมต่อสู้ยื้อกันได้อย่างสนุกมากๆเลย แต่ในช่วงท้ายเกมครับช่วง เก้าสิบ วินาทีสุดท้าย มาได้การทะลวงวงในของ lebron james ครับสองจังหวะติดเข้าไปวางบอลสวยงามเหลือเกินราวกับไม่ใช่คนอายุ สามสิบแปด ปี ในท้ายที่สุด แอล เอ Lakers สามารถยื้อและก็คว้าชัยชนะไปได้แบบสะใจแฟนๆในสนามเหลือเกิน หนึ่งร้อย ต่อ เก้าสิบห้า สำหรับ Phoenix Suns ก่อนเกมการแข่งขันวันนี้แฟรงค์โวโกหัวหน้าโค้ชของพวกเขาได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าอาการบาดเจ็บของเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยไม่ได้ซีเรียสไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้น ที่ตัวของเขามีการบาดเจ็บที่เท้าซ้ายจากในช่วงท้ายเกมที่เจอกับ Golden State Warriors ก่อนหน้านี้ แต่ทางทีมเนี่ยเหมือนเป็นการเฝ้าระวังนะครับไม่จำเป็นที่ต้องเข็นเอาเดวินบุ๊กเกอร์ลงตั้งแต่เกมที่ สอง ของฤดูกาลแบบนี้ อยากจะให้สภาพร่างกายของตัวเขาเนี่ยพร้อมจริงๆ เช่นเดียวกับแบรดลีย์บิลนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมตัวกลับมาลงสนามทำการอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ตัวของเขามีการบาดเจ็บที่บริเวณหลังตอนล่างนะครับเชื่อเหลือเกินว่าเกมหน้าที่เล่นในบ้านเราน่าจะได้เห็นแบรดลีย์บิลและเกมวันนี้ครับพอดำเนินต่อไปเรื่อยๆมีการขอเวลานอกครั้งแรกปุ๊บเนี่ยทางสนามทาง แอล เอ Lakers เนี่ยมีการเปิดวิดีโอยกย่องชื่นชมผลงานของแฟรงค์โวโกย้อนกลับไปในสมัยที่เขาเป็นหัวหน้าโค้ชนะครับแล้วก็ร่วมนำทีมคว้าแชมป์ที่ สิบเจ็ด ในประวัติศาสตร์ของทีมได้ในปี สองพันยี่สิบ แม้ว่าในท้ายที่สุดจะโดนไล่ออกก็ตามนะครับแต่แฟรงค์โวโกเนี่ยเขาก็บอกว่าทุกวินาทีที่เขาเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับ แอล เอ Lakers เนี่ยเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจ และสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับทุกคนทราบกันดีว่ายามที่ไม่มีเดวินบุ๊กเกอร์และก็แบรดลีย์บิลแบบนี้เนี่ยยังไงตัวหลักตัวเป้าทุกอย่างเนี่ยก็พุ่งมาอยู่ที่ Kevin durant และในเกมวันนี้ Kevin durant ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสุดยอดมากๆแล้วล่ะครับว่าจะเป็นการยิงระยะกลางนะครับวันนี้เราเห็นแบบโอ้โหลูกยากๆแต่ละลูกเนี่ยไม่รู้ยิงลงไปได้ยังไง กระโดดขึ้น take ยิงเนี่ยเหมือนกดรีโมทยังไงก็ลงพยายามประกบติดแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ ต้องช่วยกันรุมต้องช่วยกันบวกจริงๆนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ยอมพลาดเลย ครึ่งแรกในวันนี้เนี่ยทำไป สิบห้า แต้มแล้วนะครับเฉพาะใน quarter ที่ สามทำไปอีก สิบห้า แต้ม จบเกมวันนี้ทำไปถึง สามสิบเก้า แต้มกับ สิบเอ็ด rebound เป็น double double และการทำ สามสิบเก้า แต้มในวันนี้ทำให้ตัวของ Kevin durant เนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นอันดับที่ สิบสอง ตลอดกาลในการทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ แซงหน้าฮาคีมโอไลจิวอนเป็นที่เรียบร้อย ป้ายต่อไปอีก สอง ป้ายนะครับจะเข้าสู่ top สิบ นั่นคือเอลวินเฮกับโมเสสมาโลนเชื่อเหลือเกินว่า Kevin durant ทำได้อย่างแน่นอน แต่อยากให้เพื่อนๆมองลึกลงไปนะครับใน top ยี่สิบ ใน ยี่สิบ อันดับแรกนี้เนี่ยมีเพียง Kevin durant เพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะครับที่ใช้จำนวนเกมในการลงสนามไม่ถึง หนึ่งพัน เกม แต่มีการทำแต้มที่สูงส่งขนาดนี้ น่าคิดเหลือเกินนะครับว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของ Kevin durant ไม่มีอาการบาดเจ็บหนัก หรือว่ามีการบาดเจ็บเข่าซ้ายบาดเจ็บเข่าขวาอย่างที่พวกเราได้ทราบกันเนี่ยนะครับดีไม่ดีป่านนี้เนี่ยการทำแต้มรวมของ kd เนี่ยอาจจะทะลุ สามหมื่น แต้มไปแล้วก็เป็นไปได้ยูเซิฟเนอร์คิชแม้ว่าในเกมวันนี้จะพยายามต่อสู้ช่วยทีม rebound อย่างเต็มที่แล้วก็ตาม แต่การทำแต้มในพื้นที่วงในรวมไปถึงการป้องกันพื้นที่วงในของตัวเขาวันนี้ไม่ไหวจริงๆครับต่อกรกับแอนโทนีเดวิสแล้วก็พลพรรคของ แอล เอ Lakers ไม่อยู่ วันนี้เสียแต้มจากพื้นที่วงในให้กับ แอล เอ Lakers ถึง หกสิบ แต้ม เป็นรองแต้มกว่า ยี่สิบสี่ แต้มเลยนะครับในจุดนี้เอริกกอร์ดอนมีการยิงที่ผิดพลาดของตัวเองค่อนข้างเยอะ ตัวของเขาควรจะต้องเฉียบคมมากกว่านี้ รวมถึงเกรสันแอลเลนด้วยนะครับ จะมีก็อย่างจอชโอโกกีครับที่มีความกระตือรือร้นอย่างต่อเนื่อง เราเห็นความทุ่มเทจังหวะในการทำแต้มของตัวเขา ตัดเข้ามาช่วยทีมทำแต้ม ช่วยทีม rebound หลายต่อหลายครั้ง ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี อีกจุดหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือแต้มจากทัพสำรอง วันนี้แต้มจากทัพสำรองเป็นรอง แอล เอ Lakers นะครับแม้ว่าจะได้เกมที่ดีของจอร์แดนกูดวินก็ตาม ช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาของ Phoenix Suns ในวันนี้อย่างแท้จริงเลย โดยเฉพาะในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับพวกเขาพยายามยิงถึง สิบสี่ ครั้งแต่พลาดไปถึง สิบสาม ลูก และยังมีการ turnover ถึง สิบ ครั้งนะครับแบบนี้ไม่ไหวจริงๆ เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆที่ติดตามอยู่นะครับแล้วเชียร์ Phoenix Suns เนี่ยก็มีความหงุดหงิดไม่ได้แตกต่างกับตัวของแอดมินเลย แต้มหายไปไหนไม่รู้ครับมีเพียงแค่ สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นเอง พอเห็นการเล่นในภาพรวมแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสงสาร kd มากๆเลยนะครับพอไม่มีเดวินบุ๊กเกอร์ไม่มีแบรดลีย์บิลพลังในการทำแต้มของ Phoenix Suns หายไปเยอะมากๆเลย และในท้ายที่สุดก็ไม่ไหวจริงๆนะครับพวกเขาแพ้เกมแรกของฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อสำหรับเกมหน้าพวกเขาจะได้กลับบ้าน แล้วก็เล่นต่อหน้าแฟนๆในสนามครั้งแรกของฤดูกาลนะครับเป็นเช้าวันจันทร์ เก้าโมงรอรับการมาเยือนของยูทาห์แจ๊สเนี่ยนะครับเราน่าจะได้เห็น Big Three ของ Phoenix Suns ลงสนามพร้อมๆกันสักทีหันไปดูในส่วนของ แอล เอ Lakers กันต่อนะครับในเกมวันนี้ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกของ Kevin durant และก็ lebron James ในรอบกว่า ห้า ปี ครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่เจอกันคือวันคริสต์มาสปี สองพันสิบแปด หรือพูดง่ายๆคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า วันนะครับในที่สุดก็ได้เจอกันสักที เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวก็มีเรื่องของ load management นะครับการพักร่างกายของนักกีฬาหรือว่าจะเป็นโควิดโปรโตคอลก่อนหน้านี้ แล้วก็มีอาการบาดเจ็บกันเต็มไปหมดเลยทั้งสองคน ในท้ายที่สุดก็ได้เจอกันสักที และ lebron James ในวันนี้นะครับเข้าสู่ฤดูกาลทางทีมเนี่ยเฝ้าระวังจำนวนนาทีในการลงสนามของตัวเขาเหลือเกิน ตั้งใจจะให้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นาทีต่อเกมนะครับแต่วันนี้ไม่ได้จริงๆ ตัวของ lebron James ลงสนาม สามสิบห้า นาทีนะครับนี่คือเกินจากที่ทางทีมตั้งใจเอาไว้มากๆเลย แต่ดาวินแฮมก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าผ่านไป สาม quarter เนี่ยลงไป ยี่สิบสาม นาที lebron James บอกว่าสภาพร่างกายของเขารู้สึกดีมากๆเลยในเกมนี้ ดังนั้นใน quarter สุดท้ายนี่ก็ลงยาวๆแบบไม่ต้องเบรกเลยนะครับเพราะว่าเราเห็นกันตัวอย่างกันชัดเจนว่าในเกมวันนี้เนี่ยยามใดก็ตามที่ lebron James ออกไปนั่งออกไปพักปุ๊บเนี่ยเกมของ แอล เอ Lakers เนี่ยคือยวบลงอย่างเห็นได้ชัดเลย และแม้ว่าวันนี้การยิง สาม คะแนนของ lebron จะไม่ค่อยดีก็ตามนะครับรวมไปถึงการมี turnover ที่ค่อนข้างเยอะ แต่ในภาพรวมทั้งหมดก็ยังคงสุดยอดอยู่ดี เขาทำไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้ม แปด rebound กับ เก้า assist นะครับหย่อนไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็จะเป็น triple double แต่ไม่มีแต้มไหนสำคัญเท่า สี่ แต้มสุดท้ายในช่วง เก้าสิบ วินาทีอย่างที่บอกการลุยเข้าไปวางบอลนะครับโอ้โหแต่ละลูกนี่เฉียบคมเหลือเกินราวกับไม่ใช่นักกีฬาอายุ สามสิบแปด ปีกำลังจะ สาม สิบเก้า ปีเลยนะครับและด้วยสี่แต้มนั้นเนี่ยทำให้ทีมประคองตัวสามารถคว้าชัยชนะไปได้ในท้ายที่สุดและอีกคนหนึ่งที่แก้ตัวผลงานของตัวเองได้ดีมากๆเลยนั่นก็คือแอนโทนีเดวิสหลังจากที่ในเกมที่ผ่านมานะครับเต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ผลงานการเล่นของตัวเขาที่ในช่วงครึ่งหลังไม่มีสักแต้มเลยวันนี้เจ้าตัวตั้งใจนะครับไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเขาจัดคนเดียวถึงสิบสามแต้มนะครับใน quarter ที่สี่จากสามสิบแต้มที่ตัวเองทำได้คนเดียวเนี่ยทำแต้มมากกว่า Phoenix Suns ทั้งทีมเลยนะครับ Phoenix Suns มีเพียงแค่สิบเอ็ดแต้มแอนโทนีเดวิสคนเดียวก็ซัดไปสิบสามแต้มเข้าไปแล้วเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้จัดไปสามสิบแต้มสิบสอง rebound กับสามบล็อกและขโมยอีกสามครั้งทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาที่มีผลงานระดับอย่างน้อยยี่สิบแต้มสิบ rebound สามบล็อกและก็ขโมยอีกสามครั้งมากที่สุดสำหรับนักกีฬาที่ยังคงเล่นอยู่ในปัจจุบัน ดีแอนเจโล รัสเซลการยิงในภาพรวมของตัวเขายังคงไม่ดีนะครับผิดพลาดค่อนข้างเยอะการเล่นเป็นทีมการส่งเสริมทำให้ทีม แอล เอ Lakers ไหลลื่นก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีในขณะที่ออสติน รีฟส์เนี่ยเจอปัญหาการฟาวล์นะครับก็เลยทำให้บทบาทในการเล่นของตัวเขาเนี่ยน้อยกว่าที่ควรที่ผิดฟอร์มจากเกมแรกที่ผ่านมานะครับนั่นคือทอร์เรนส์ ปรินซ์ในเกมแรกเนี่ยโอ้โหแฟนๆประทับใจเหลือเกินแต่ในเกมวันนี้เนี่ยไม่มีสักแต้มเลยไม่มี rebound ไม่มี assist ด้วยหน้าที่หลักๆในเกมวันนี้คือการพยายามป้องกันใส่ Kevin durant นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆในท้ายที่สุดในช่วงท้ายเกมเนี่ยกลายเป็นเราเห็นดาวินแฮมนะครับใช้งานคริสเตียนวูดมากกว่าวันนี้เราเห็นตัวอย่างการใช้คริสเตียนวูดนะครับเป็นผู้เล่นตัวใหญ่แล้วก็ขยับเอาแอนโทนีเดวิสไปเป็น power forward โดยมี lebron james เนี่ยแหละเป็นคนคุมทัพซึ่งก็ถือว่าคริสเตียนวูดเนี่ยพยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยทีมเก็บ rebound ช่วยป้องกันพื้นที่วงในแม้ว่าการเล่นเกมรับจะเป็นจุดอ่อนของตัวเขาก็ตามสิ่งที่ทางทีม แอล เอ Lakers เนี่ยควรจะต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วนนะครับนั่นคือการยิงสามคะแนนแล้วก็การ rebound การยิงสามคะแนนวันนี้เนี่ยโอ้โหไม่ใช่ว่า Phoenix Suns ยิงดีนะครับแต่ แอล เอ Lakers เนี่ยยิงแย่กว่าวันนี้พวกเขายิงลงไปเพียงแค่ห้าลูกเท่านั้นเองนะครับ field goal การยิงสามคะแนนอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นการคว้าชัยชนะในวันนี้ที่มีการยิงสามคะแนนแบบนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับและอีกจุดหนึ่งที่เป็นรองนั่นคือการ rebound จริงๆแล้วการ rebound กับการยิงสามคะแนนเนี่ยถือว่าเป็นสองสิ่งหลักๆเลยนะครับที่ทางทีมปรับปรุงในช่วงปิดฤดูกาลดังนั้นพวกเขาควรจะต้องดีกว่านี้แต่ถ้าเกิดมองลึกลงไปเนี่ยที่น่าคิดอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นคือถ้าเกิดทีมต้องการคว้าชัยชนะจำเป็นต้องใช้ lebron james ถึงสามสิบห้านาทีแบบนี้เลยเหรอและความตั้งใจที่จะเบรกจำนวนนาทีในการลงสนามถนอมร่างกายของ lebron james จะทำยังไงดีสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่น่าคิดมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องกังวลต่อไปในอนาคตยาวๆเพราะว่าฤดูกาลเพิ่งเริ่มต้นขึ้นไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับ แอล เอ Lakers เลยล่ะครับและสำหรับเกมหน้าพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือน Sacramento Kings ทีมร่วมดิวิชั่นอีกทีมหนึ่งนะครับเช้าวันจันทร์แปดโมง Sacramento Kings ก็ถือว่าเป็นทีมพลังหนุ่มนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงเหลือเกินมาติดตามชมไปด้วยกันครับ
วันนี้ก็สนุกสุดมันทั้งสองคู่เลยนะคะแฟนๆ lakers เชื่อว่าตอนนี้ก็ happy กันไปทั่วหน้าเลยค่ะ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่เริ่มต้นของฤดูกาลเท่านั้นค่ะ ฤดูกาลนี้ยังอีกยาวนานไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆเพื่อนๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชัยชนะแรกมาแล้ว